ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนนะครับ ตัดผม เค ที โอ by Academy ครับเราเรียนรู้นะครับมาดูเทคนิคนะครับ มาดูการทำงาน มาดูเวอร์ชันนะครับของงาน cut หรืองานตัดในกึ่งลักษณะของผมชายในแนวของ Hair Free Style นะครับความหมายของออสก็คือเราใช้เทคนิคนะครับหรือการทำงานในรูปแบบพลาสหรือเอาเทคนิคประยุกต์นะครับเป็นผมหญิงและผมชายมาเสริมแต่งนะครับหรือเป็นแนวของ Hair Free Style จุดแรกนะครับออสใช้หวีบางกดด้านจรให้แนบนะครับหรือลักษณะของปลายกระดกเพื่อไล่กรอบปลายชายแนวให้เขาออกมาได้ผิวหวานนะครับการทำงานหรือการ cut หรือการตัดในแนวกึ่งของ clipper นะครับหรือปัตเตอร์เลียนออสต้องการที่ไล่ขอบปลายชายแนวให้เขามองรู้ลักษณะของความ smooth นะครับหรือลักษณะของความกลมกลืนครับเทคนิคของ Hair Free Style เนี่ยออสใช้ลักษณะโซนของซีกด้านหน้านะครับที่เรา cut นะครับหรือการตัดในโซนของซีกด้านจอนะครับให้เขา smooth นะครับหรือลักษณะของงานแนบนะครับส่วนขอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านบนนะครับหรือขอบปลายชายแนวในโซนของซีกบนคิ้วนะครับอันนี้ออส cut หรือการตัดนะครับหรือการลักษณะของงานตกแต่งในแนวกึ่งของนะครับเป็นลักษณะของวินเทจนะครับหรือเป็นสไตล์ของวัยรุ่นนะครับที่ออสมา mix นะครับหรือมาผสมผสานการทำงาน ส่วนการใช้หวีบางกดให้แนบนะครับหรือปลายกระดก อันนี้เราต้องการสร้างนะครับหรือลักษณะของกรอบหรือลักษณะของรูปลักษณ์ของทรง การทำงานที่เราพลาดหรือเอาเทคนิคต่างๆนะครับที่เรามา mix หรือผสมผสานกันจะเห็นนะครับ ขอบ ปลายชายแนวในโซนของซีกด้านหน้า อันนี้เป็นสไตล์วินเทจนะครับนะเพื่อนน้องนะครับตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินนะครับหรือแท็กนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีนะครับ ส่วนขอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านหลัง หรือการโค้งมนนะครับหรือเป็นงานเชื่อมต่อหรือลักษณะของหลังหู ปลายลายชายแนวที่เรา cut นะครับหรือการตัดในลักษณะกรอบของทรง อันนี้เป็นเทคนิคหรือการทำงาน ส่วนขอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านซ้ายนะครับหรือลักษณะโซนของซีกด้านหน้า ปลายลายชายแนวลักษณะของหลังหูกรอบปลายชายแนวในลักษณะของจอนะครับ อันนี้ก็คือหลักการเพราะใช้หวีบางนะครับกดลักษณะของของ straight นะครับ ความหมายก็คือตั้งเป็นเส้นตรงเพื่อลบเหลี่ยมนะครับกรอบปลายชายแนวในโซนของซีกหลังหูนะครับ ปลายลายชายแนวที่เรา cut หรืองานตัดลักษณะของงานโค้ง หรือเก็บลักษณะขอบของด้านหลัง อันนี้คือต้องการให้เก็บระขับขอบปลายชายแนว หรือเป็นสไตล์นะครับอย่างที่ออสเกิดแล้วว่าเราเป็น hair free style ก็คือมีการประยุกต์ในกึ่งลักษณะของด้านหน้าสั้น ส่วนด้านหลังนะครับก็คือ long hair อันนี้ก็คือการทำงานหรือการพลาด หรือการเอาเทคนิคต่างๆนะครับที่ออสและทีมงานนะครับมาผสมผสานหรือการทำงานในรูปแบบของ Hair Free Style ครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่าน อย่าลืมฮะ อย่าลืมนะครับการที่เข้ามาศึกษาหรือพัฒนา อันนี้เราก็สามารถที่ apply หรือดัดแปลงเอาแนวทางต่างๆได้นะครับ อย่าลืมนะครับการตัดในแนวของ two block นะครับหรือการไล่ในกึ่งลักษณะของการไล่ fade อันนี้ก็คือแนวทางหรือความรู้ในแขนง ส่วนออสเก็บในโซนของซีกด้านหน้า ความหมายก็คือการตั้งนะครับหรือกึ่งของพีระมิด เพื่อไล่ปลายลายชายแนวหรือลักษณะของกรอบแบบพีระมิดหรือการขอบนะครับออกมาลักษณะของความคม อันนี้เป็นการทำงานหรือการกันขอบในรูปแบบนะครับของวินเทจส่วนการเก็บนะครับความหมายก็คือใช้เป็น clipper ตกแต่งนะครับออสใช้หวีบางดีกว่านะครับเก็บลักษณะของจรหรือขอบลายชายแนวของซีกด้านข้างแล้วเราก็ตัดขอบหรือการขอบนะครับสุดท้ายนะครับเรามาเก็บ หรือมาการไล่นะครับหรือลักษณะของทรงโดยการใช้น้ำฉีดหรือลักษณะของเส้นผมให้เขามีลักษณะของเส้นผมเปียกนะครับหรือลักษณะของการไล่ในกึ่งของทรงส่วนขอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านหลังหรือชายผมนะครับเราไว้ที่กึ่งลักษณะของ long hair อันนี้คือการทำงานหรือการมา mix นะครับหรือมาผสมผสานการทำงานจะเห็นนะครับขอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านหลังที่ออส cut หรือครับหรือการดึงหรือการยกที่ออสใช้กรรไกรดิวนะครับหรือเจาะหรือแซกลักษณะของเส้นผมความหมายก็คือปลายลายชายแนวที่เรา cut เราตัดแล้วเราต้องการให้เขาเป็นเหมือนกับเส้นนะถ้ามองดูง่ายๆก็เหมือนกับช้อนส้อมนะครับเหมือนกันที่เราเป็นเส้นๆเหลาๆพิ้วๆออกมาอันนี้เป็นเทคนิคหรือการทำงานที่ออสเอามาแผนสี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถที่จะแอดมินหรือแท็กนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีนะครับส่วนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดการแจ้งเตือนกดรูปหัวใจนะครับเราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับเป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออส และทีมงานนะครับเดินหน้าก้าวต่อไปจากงาน cut นะครับหรือการตัดในลักษณะของความทุยโดยการใช้หวีตั้งในกึ่งของพีระมิดเพื่อไล่ปลายลายชายแนวหรือลักษณะของความทุยจากการไล่กรอบกรอบในที่นี้ก็คือโซนของซีกด้านหน้าหลังหูขอบปลายชายในของคอเพียวนะครับตลอดจนถึงด้านท้ายทอยอันนี้ก็คือการสร้างกรอบส่วนการเก็บลักษณะของความทุยในกึ่งลักษณะของโหนกผมความหมายก็คือการโค้งมนนะครับเข้าหาโครงสร้างเข้าหาลักษณะของโหนกผมในลักษณะของกึ่งกลางส่วนการปัดลายชายแนวให้เข้ามารวมหรือลักษณะของการดึงหรือเป็นการไล่และเข้ามารวมลักษณะของกึ่งของตัว U เป็นตัว V หรือเป็น arrow นะครับหรือเป็นลูกธนูที่วิ่งเข้าชนเข้าหาด้านตั้งแต่บนหูนะครับแล้วโค้งมนมาลงลักษณะของท้ายทอยความรู้หรือเทคนิคต่างๆเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถที่จะแอดมินนะครับหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้นะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสี่ช่องทางนะครับ TikTok เพียงท่าน add เอกมครับ S O M J I T นะครับออสสมจิตหรือออส TikTok นะครับตรงนี้ท่านก็สามารถที่จะแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษา เรียนรู้ได้นะครับ ส่วนการเก็บลักษณะของด้านบน ความหมายก็คือตัว center นะครับที่ออสวางแล้วก็ใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือแซกลักษณะของปลายผม อันนี้ก็คือการทำงานหรือการลดน้ำหนักของเส้นผม บางทีนะครับเส้นผมของในแบบเขามีเนื้อผมที่หนานะครับ เวลาเซตหรือจัดทรงยาก ปลายลายชายแนวจะแข็งเป็นปึกๆนะครับ สิ่งที่ง่ายนะครับ หรือสิ่งที่ทำงานที่ดีที่สุดก็คือใช้กรรไกรดิวหรือเจาะนะครับ หรือลักษณะของงานแซกผมนะครับ ครับเพื่อนน้องตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านอย่าลืมนะครับ เพียงท่าน add นะครับ เอกมครับ S O M J I T นะครับออสสมจิตนะครับ หรือออส TikTok ดูผมหญิงผมชายเกล้าผมแต่งหน้า ทุกรูปแบบทุกแขนงนะครับออสมีการ pan ไปยังช่อง TikTok นะครับ ส่วนทาง Facebook Live Everyday อาจจะเป็นครั้งหนึ่งนะครับที่ออสประสบความสำเร็จ ก็คือได้เป็นแชมป์ผมสุภาพบุรุษ หรือเป็นแชมป์ผมชาย หรือเป็นแชมป์ผม hair ฟรีสไตล์ในความคิดสร้างสรรค์ ตอนนั้นจัดงานที่เซ็นทรัลลาดพร้าวพนักท่านนะครับนายชวนนะครับหลีกภัยหรือนายกรัฐมนตรีที่ท่านดำรงตำแหน่งนะครับ เป็นนายกรัฐมนตรีว้าวนะครับจัดงานนะครับดีใจมากนะครับต้องยอมรับความจริงนะครับว่าครั้งหนึ่งนะครับเราเป็นช่างผมสุภาพสตรีหรือเป็นช่างผมหญิงนะครับเราชนะเลิศตัดผมสุภาพบุรุษ หรือเป็นช่างตัดผมชายในแนว hair ฟรีสไตล์ความคิดสร้างสรรค์ สิ่งที่ดีเลิศก็คือการที่ได้ถ้วยจากพระท่านนะครับนายกรัฐมนตรีหรือนายกในชวนหลีกภัยที่ท่านดำรงตำแหน่งอยู่นะครับ ครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจนชาว เอฟ ซี ทุกท่านมีการตอบถามนะครับ มีการชื่นชมมีการตอบรับ นี่ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านที่ท่านยังรักนะครับ และยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดกันอยู่ แต่อย่าลืมนะครับ หลายท่านที่ชอบ หลายท่านที่ชมนะครับ เพียงท่านแอดมินหรือแท็กเข้ามาได้ทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับ ส่วนการจบงานออสใช้กรรไกรจะเห็นนะครับ ฟั่มลงแล้วใช้กรรไกรดิวหรือเจาะ หรือลักษณะของการแซกลักษณะของผมในกึ่งลักษณะของความปา อันนี้จะทำให้ลักษณะของเนื้อผมปลายลายชายแนวเขามีความดุ้งนะครับ หรือมีลักษณะของความ soft แล้วออสยังมีการ pan ไปทางช่อง YouTube นะครับเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถที่จะแอดมินหรือแท็กนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง YouTube แต่อย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้ได้ตลอดนะครับ ส่วนนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับที่ออสเกิดหรือว่าออสมีการ pan ไปประมาณทักพัน อี พี ก็คือพันตอนนะครับ <laughs> ความหมายก็คือท่านที่ชอบผมหญิงนะครับ ก็เข้าไปศึกษาเรียนรู้ผมหญิง ท่านที่ชอบผมชายนะครับ ก็ไปศึกษาเรียนรู้ผมชาย หรือท่านที่ชอบนะครับในแนวของงานแต่งหน้า bridal makeup หรืองานแข่งหรืองานโชว์นะครับ ตรงนี้ท่านก็สามารถที่จะแอดมินหรือแท็กนะครับเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง YouTube แต่อย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดนะครับ สอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ศึกษาหรือพัฒนาหรือเอาหลักการได้ฟรี จบงานนะครับออสมา blow Blow ในที่นี้ความหมายก็คือการ blow นะครับหรือการไดหรือการเป่าเซตหรือการจัดทรงในแนวกึ่งของผมชายนะครับหรือเป็น man hair freestyle นะครับครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านอย่าลืมนะครับการศึกษาหรือการพัฒนานะครับหรือการเอาหลักการต่างๆเราย่อมมา mix นะครับหรือมาผสมผสานการทำงานได้ ส่วนออสมีน้องใหม่นะครับมาแรงคือต้องช่องเรียวตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้างเชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพเข้ามา content นะครับหรือ present งานก็ได้ท่องช่องเรียวผมเชื่อนะครับหลายท่านนะครับมีกายภาพมีการทำงานมีรูปลักษณ์ของการทำงานที่นะครับ โดดเด่นอยู่แล้วนะครับท่านอาจจะร้องรำทำเพลงทำอาหารเต้นรำหรือกินอาหารทุกรูปแบบที่มีแขนงของสายงานที่ท่านถนัดนะครับอันนี้ท่านก็สามารถเข้ามา content หรือ present งานกันได้ตรงช่องเรียวนะครับถือว่าเป็นการแบ่งปันหรือเป็นการแชร์หรือเป็นการให้การซึ่งกันนะครับจบงานนะครับเราจะเห็นนะครับเทคนิคของงาน dry นะครับหรือเป็นการ blow dry ในแนวของ hair freestyle หรือเป็น man hair freestyle อันนี้จะเห็นนะครับทรงผมนี้สามารถที่จะใช้ในงานนะครับหรือใช้งานประกวดได้อาจจะหวีเป็นร่องนะครับหรือกัดสีให้สว่างนิดนึงหรือเป็นลายเส้นอันนี้จะทำให้สีสันหรือทรงเนี่ยออกมาได้สวยนะครับครับเป็นความเรียนรู้ดีกว่านะครับเป็นการทำงานหรือเป็นการเอาแขนงสายต่างๆที่ออสนะครับเอาความรู้นะครับหรือแขนงต่างๆลงทางบ้านหลังใหม่สี่หลังความหมายก็คือที่ออสเอาไปแชร์หรือลงลักษณะของการเรียนรู้ในกึ่งแขนงของบ้านหลังใหม่ก็คือ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเดียวสี่หลังนี้นะครับให้เพื่อนให้น้องตลอดจนสายวิชาชีพเข้ามาศึกษาหรือพัฒนานะครับหรือเอาหลักการของการทำงานในรูปแบบของออสสมจิตนะครับหรือดิสพักดีได้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายส่วนเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับหรือกดติดตามนะครับอันนี้ก็คือความรู้หรือการเทคนิคที่เราแบ่งปันนะครับส่วนเข้ามาแล้วก็ขอขอบทุกทุกท่าน ที่มีการคอมเมนต์แบบน่ารักนะครับอันนี้เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับเดินหน้าต่อไปนะครับจบงานนะครับออสมาใช้เป็นตัวเคราตินนะครับหรือเป็นตัว hair serum หรือเป็นลักษณะของการนะครับชโลมหรือรูปลักษณะของเส้นผมส่วนการล็อกทรงนะครับออสใช้เป็นลักษณะสเปรย์ฝุ่นหรือใช้เป็นสเปรย์ฝุ่นนะครับของสีกระป๋องสีฟ้าใช้ของดิปโซนะครับอันนี้สามารถที่จะใช้ผมหญิงผมชายนะครับงานเกล้าผมทุกรูปแบบท่านก็สามารถนะครับหาซื้อจัดจ้านได้นะครับที่ร้านอุปกรณ์เสริมสวยทั่วไปนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ดิปโซนะครับส่วนจบงานจะเห็นนะครับเราหวีหรือฉีดลักษณะของสเปรย์จะออกมาเป็นร่องนะครับหรือเป็นแนวของงานแข่งนะครับเป็นเทคนิคดีกว่านะครับเป็นการทำงานที่ออสผสมผสานและทีมงานของ เค โท Academy หรือความรู้หรือแขนงต่างๆนะครับที่เรามาแชร์หรือมาแพนครับวันนี้ผม และทีมงานนะครับ ตลอดจนสี่สายทางนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจนชาว เอฟ ซี ทุกท่าน อย่าลืมนะครับ เข้ามาบ้านหลังใหม่นะครับ มาศึกษาหรือมาพัฒนากันได้นะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว ส่วนหลายท่านอยากจะศึกษา อยากจะเรียนรู้อีก อาจารย์อ๊อดสอนตัดผม